อันนี้รู้จักพี่ก้องไหมหนูคนจังหวัดอะไร
อะไรนะครับ ไม่เป็น
พิจิตรใกล้เคียงกันไหมพิจิตรรู้จักพี่ก้องห้วยไร่ไหม นี่น้องคนนี้
ครับ
หนักเลย
มาจากจังหวัดไหนล่ะ อ๋อมาจากพิจิตรนะครับ
พิจิตรคือน้องเขาว่า พ่อออกมาแล้วแต่พ่อออกมาร่างดำ
ครับ ครับ
ส่วนแม่อยู่ข้างในแล้วก็พ่อกับแม่เป็นคนที่
ครับ
ส่งค่าเรียน ค่าต่างๆให้น้องซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่กับยายคนนึงคือยายเนี่ยทำงานไม่ได้ เราต้องเลี้ยงยายอีกต่างหาก
ครับ
ซึ่งตอนนี้น้องก็เรียนด้วยอะไรด้วยแล้วมีน้อง7 ขวบเหลืออยู่
ครับ
อันนี้ก็ เดี๋ยวพี่ก้องให้กำลังใจน้องสักนิดนึงก็ได้พี่
ก็ เข้มแข็งอยู่เพื่อดูน้องเรานะครับ เชื่อว่าพี่กัน เป็นคนที่ถ้าพูดคำไหนแล้วคำนั้นอยู่แล้วถึงไหนถึงกัน ก็ อายุ19 ปี
19เรียนอยู่
19ใช่ไหมลูกอายุ19 ปี จะ
เรียนอยู่
รังเกียจไหมถ้าจะอยากขอเป็นพ่อกับแม่ อยากดูแลหนู รังเกียจไหมลูกมาเป็นลูกพี่ก้องไหม นะ พี่ก้องส่งเรียน พี่กันไม่ทิ้งพวกเราอยู่แล้วแล้วพี่ก้องก็ขออีกเป็นหนึ่งกำลังใจคือพี่อาจจะไม่ได้ใช่ได้ช่วยทุกคนนะพี่กันแต่ว่าพอเราเจอสถานการณ์ตรงหน้าเราอาจจะมีบุญสมพงษ์กัน
ครับพี่
ติดขอบเสื้อ
อันนี้เดี๋ยว
ได้เลยครับ
บัตรพวกค่าใช้จ่ายเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้เต็มที่แต่จะเผื่อ
ครับ
ส่งข่าวนะคะพี่กันค่ะ
เวลา จ้ะก็คือเผื่อเวลาพี่มีงานอะไรให้น้องหรือว่ามีอะไรที่ช่วยกันบางทีน้องตอนนี้เขาไม่เหลือใครอ่ะ
ครับ ครับ
ก็มีแต่ยายที่อายุเยอะมีโอกาสไปออกงานไปอะไร
ใช่ใช่ใช่
เผื่อแวะติดสอยห้อยตาม
ได้
อย่างน้อยก็มีแรงบันดาลใจ็โตขึ้นมา
เป นลูกสาวเป็นลูกสาวผมแต่ผมส่งต่อให้เขามีชีวิตที่ดีแล้วก็เข้มแข็งเพื่อดูแล สังคมนี้ต่อเพราะว่า
เหมือนเห็นข่าวกับพี่กัน
ใช่คือน้องอ่ะก็พยายามคือผมที่เรียกมาพยายามให้น้องมาหาบ่อยๆพี่เป็นห่วงหนูไม่ใช่อะไรหรอกเป็นห่วง กลัวหนูคิดเยอะก็พยายามให้มาอย่างน้อยมาอยู่นี่มาอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีกำลังใจ
นะลูกนะ เป็นลูกสาวพ่อกล้องเนาะ นะลูกเนาะแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็สู้ต่อกับโลกใบนี้ นะคะ ได้เลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหลังบ้านเนี่ยผมทักหาพี่กัน
จัดให้พี่
ทักหาพี่กันเรื่องการเรียนพี่กันจัดการ
เดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องเรียนผมดูแลให้เลย
แต่เรื่องดูแลแบบเขาเรื่องสภาพจิตใจอะไรเขาเป็นผมขอเป็นลูกใช่
คือ เวลาไปออกงานใช่เผื่อเวลาไปออกงานไปทำกิจกรรมไปอะไรด้วยกันเนี่ยเผื่อหนูเรียนมีเวลาติดต่อให้ตามไปเป็นวิ่งเด็กวิ่งหลังคอนเสิร์ตได้ไหม
ลูกสาวนี่ก็ต้อง ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ทำงานช่วยพ่อแค่นั้นแหละ
ทำงานช่วยกัน
นะ